เรียกร้องน่าดูเราอ่ะ
เจ๊ก็ใจดี
มึงก็ลงไปแล้วไปยืนข้างร้านเขา
ไม่ได้ไม่ไม่เป็นสง่า อยู่ข้างล่างเลยสองชั้นข้างบน
แล้วมาถึงทีมงานอะไรครับตอนนี้
ศิษย์หลวงพ่อเสง
วัดโบสถ์จินตสารเพชร
คุณแดงคุณนก
ครับผม
แต่เดี๋ยวพอสิงโตไปเราก็ไล่ตูดไปเลยดีกว่า อะไร เดี๋ยวพอสิงโตไปปั๊บเราก็ตามตูดสิงโตไปเลย
จำพี่แรมพูดไว้นะ
ว่า
จำพี่แรมคุยกับผู้ใหญ่
เอาคนไหนอ่ะ ถ้าเดี๋ยวท่านพูดถึงกำนันกำนันบางแค ไม่รู้ไม่จริง เอาไปประหาร ลูกหลวงพ่อเสงนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคณะ จริงๆแล้วสิงโตในวันนี้ก็เป็นสิงโตระดับชั้นแนวหน้าของท่านทั้งนั้น
ครับผม
นะครับ
ฝากงานไว้ด้วยครับคุณจ๋อง
ครับ
พรุ่งนี้
จะคุยเรื่องวันนี้พรุ่งนี้อย่าเพิ่งเอาเข้ามายุ่ง
ขอโทษ ขอโทษนะฮะ
คณะนี้ตัวต่อมีหนูดีด้วยว่าหนูดีชื่อชื่อหนูดีคนนี้ป่ะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนโฆษกแม่งเลยสัตว์ไปที่โฆษกเยอะด้วย
เหรอพอดีพอดีก็อนุมัติแค่สองคน โอ้ดีเจนีเจนีมาแล้วแล้ว
ให้มึงคนเดียวไง
ขอบคุณครับ คนมีเสน่ห์ก็อย่างเงี้ย
อยู่ข้างล่างอะอบอุ่นด้วย ลูกหลวงพ่อเส่งครับวัดโบสถ์จินตสารเพชร สนับสนุนสนับสนุนโดยบริษัทไก่ชน กูไม่รู้ว่ากูเห็นรูปไก่ กูเรียกบริษัทไก่ชนด้วยก่อน ไอ้น้องข้างหลังขำใหญ่
หกชั้นครับน่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสิงชูไม่ชูดูเอาเองอยากได้ยินเสียงปรบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
ไปซ้ายขวา ซ้ายล็อก เจ้าหน้าที่อปพลขอไปซ้ายหนึ่งคันนะ ครับ เขาบอกว่าจะรับเมียไปคลอดลูก ไปเร็วๆเปลี่ยนชุดมือจอดเลย
สง่างามครับหกชั้นเหยียบหัวตัวสี่ชูตัวไม่อ๋อใจเย็นๆไม่ต้องชูร้อยเลย นิดเดียว โอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกหลวงพ่อเส่งอีกสักครั้งครับ อ่า ไอ้หนูดีคนไหนวะตัวตัวห้าตัวหกจำไม่ได้ ตัวห้าใช่ไหมครับเออไอ้หนูดี นะครับ
ได้คนหรือไม่ดี
ไอ้มันชื่อหนูดี
อ้าวก็มึงบอกหนูดีหนูดี
ขอบคุณคุณแอร์คุณนกด้วย